อันนี้ดอกนี้เอาไว้ก่อน เห็นไหม เห็นไหม เก็บเห็ดเก็บเห็ด อืม ดอกนี้จะบานละ เห็ดล่ม โอ้ย ลมเตงเคงอยู่พี่ โอ้ยลมพัด <laughs> ลมพัด ลมพัดมันลมเตงเคงอยู่ ไว้ให้มันเป็นเชื้อ เอาไว้ให้มันเป็นเชื้อเนาะ ลมเตงเคงลมเตงเคง กำลังเกิด กำลังเกิด ดอกนั้นน้อยๆอยู่ ว่า ว่าน้อยๆก็บ่น้อยปานใดเด้ ให้เติบอยู่แต่บ่เอา นี่ นี่จ้าเขาจะอยู่ต้น ใต้ต้นไม้ใหญ่นี้ นี่เอาตรงนี้ นี่ก็เอาแต่ว่าได้ ดู ได้หลายเติบแต่ว่าก็สิเอาอยู่ วันนี้ เสร็จ เสร็จยายกุ๊ก มันดอกใหญ่อีหลีเด้นะ ดอกแบบ คืบ สูงก็คืบยายกุ๊ก สูงก็คืบยายกุ๊ก ที่มันกินได้มันจะมีแหวนตรงเนี้ย มันจะมีแหวนแล้วก็มันเดี๋ยวถ้ามันบานแล้วมันก็จะรูดลง